สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับร้าน SSR Max Thai รัตนาธิเบศร์นะครับ วันนี้ล้อที่จะมารีวิวก็จะเป็นล้อ CE28 ขอบ 15 กว้าง 7 ออฟ 35 สีทองชานะครับ ล้อก้านจะมีความเพรียวบาง แต่มีความแข็งแรงในตัวนะครับ ตัวนี้สีจะเป็นสีตัวปีใหม่นะครับ จะเป็นสีเข้มนะครับผม ตัวนี้สามารถใส่กับรถหลากหลายรุ่นนะครับ อย่างเช่น City Hatchback City Turbo อย่างนี้นะครับ Jazz GK Jazz GD Jazz GE นะครับ หรือ Toyota Yaris Toyota Vios นะครับ Nissan March ใส่ได้หมด หรือ Almera ก็ได้นะครับ ตัวนี้ล้อตัวนี้จะมีโปรโมชั่นอยู่นะครับผมสำหรับเดือนนี้ เพื่อนๆท่านไหนสนใจสอบถามมาที่สินค้าเพจร้าน SSR Max Thai รัตนาธิเบศร์ได้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดข่าวสารดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตามที่เพจร้าน SSR Max Thai รัตนาธิเบศร์แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะครับ